สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ไลฟ์สดทางมือถือนะครับ ไลฟ์สดทางมือถือครับเพราะว่าวันนี้เรามี ภารกิจเร่งด่วนนะฮะ น้องออยออยสวัสดีเจ้า ซึ่งจะต้องมาทำเนี่ยครับ ด้านหลังรีสอร์ทนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญพิเศษของเรามานะครับมาเที่ยวครับ สำหรับท่านที่รอติดตามชมคลิปที่ไปอำเภอพานรอสักครู่นะครับตอนนี้ขอ ลัดคิวก่อนนะครับเพราะว่า แขกรับเชิญของคนดอย พี่แน่มาเที่ยวหาพอดีเอาพี่แน่สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คนดูจะ4 ล้านคนละ
โอ้โหเอาอีกสักล้านไม่ได้เป็น5 ล้านเลย <laughs> ครับ
<laughs> เปิดเถิกหน่อย ตอนนี้เราทำอะไรกันครับพี่แน่
เรามาสูบบ่อปลา
นี่
เราเพิ่งมาสูบเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้น่าจะได้จับปลาอาจจะเป็นในช่วงเวลากลางวันพอดีเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวเราลุ้นนะครับไม่ได้คาดหวังจะได้ปลาเยอะแต่คาดหวังว่าคงได้เห็นอะไรที่มันน่า ชื่นใจ
ครับ
กับการที่เป็นคนชอบหาปลา
เพราะว่าบ่อปลาตัวนี้มันเป็นบ่อธรรมชาติไม่ได้บ่อเลี้ยงเนาะ
อ๋อ
ไม่ได้บ่อเลี้ยงเราก็ต้องเสี่ยงดวงกันหน่อย
ใช่
แต่ว่าเราขาลุยครับ
หมายมันดีด้วยมันมีหญ้าเนี่ยเต็มเลยผมคิดว่าปลามันก็น่าจะใส่อยู่มันน่าจะกินพวกหญ้าพวกอะไรกันเนี่ย
<laughs> น่าจะมีปลาเยอะอยู่
แล้วก็ ในพวกหญ้าเนี่ยน่าจะเลื้อยกันมาอะไรพวกเนี้ยเราจะ
โดยเฉพาะปลาช่อนปลาช่อนอย่างเงี้ยนะพี่นะ
ต้องหาคนมาช่วยกันจับแล้วแหละ <laughs> แต่คงมีเดี๋ยวให้เราลุ้นว่าเป็นใคร
อ้าวเดี๋ยวรอดูนะครับในสดแล้วก็ด้านล่างด้านหลัง <laughs> ไม่ใช่ด้านล่าง เป็นทุ่งนานะครับโอ้โห
ครับ
นี่ครับสวยมาก
ใช่
พี่แน่ก็ไปถ่ายทำคลิปมานะ
ครับ
อันนี้เราก็ช่วยกันตั้งเครื่องกัน4 คนนะให้ดูก่อนนี่ อยู่กับ น้องแก่นนะ น้องหนุ่มฮะ เน่วันนี้ขอรัดคิวลงก่อนความจริงผมมีคิวเยอะมากนะ
ได้ครับไม่เป็นไร
มีคิวลงคลิป 5-6 คลิปตอนนี้รัดคิวมาถ่ายทอดสดพี่แน่ก่อนเลย
ได้ครับยินดีครับ
<laughs>
วันนี้มันยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเห็นปลาแล้ว
เหรอ
ว่าจะมีไหมผมก็ไม่รู้ไงไม่ใช่คนพื้นที่ไง
เดี๋ยวพี่แน่พาไปดูหน่อยบ่อปลามันเป็นไง
เนี่ยอะไร
สวยไหม ตอนนี้ก็เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อย
ลดลงไปเยอะแล้วนะนี่สูบแค่ชั่วโมงเดียวยศ
ลดไปประมาณคืบแล้วนะ
ใช่
คืบกว่าๆแล้ว
ครับ ก็มันก็ยาวนะไม่ใช่คือถ้ามันเป็นบ่อลูกเต๋าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะผมคิดว่ามันลดลงไปนี้ก็เยอะแล้วคันนี้
อืม
มันเหมือนว่า เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อกันมันก็อาจจะแบบว่าดูดน้ำเยอะหน่อยอย่างที่บอกอะแต่ว่าระดับความลึกผมไม่รู้
อืม
ก็ต้องรอลุ้นครับว่ามันจะ
อืม
ลึกมากไม่มากไม่รู้มีคนมาแอบตกหรือเปล่า คืนนี้แหละจะมีคนมาแอบเอาปลาหรือเปล่าไม่รู้เลย
<laughs> ตัวนี้ความจริงปล่อยปลาบึกไว้ด้วยนะแต่ไม่รู้หายไปหมดแล้วยังนะพี่ฮะ
โอ้ คนคงมาตกไปหมดแล้วหรือเปล่าปลาบึกเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้อันแน่ออนทัวร์ครับโชว์ฝีมือนะ
ผมจะจับปลาบึกขึ้นมา ด้วยมือเปล่า
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเอาชุดเสื้อผ้าไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาไงก็ต้องไปเตรียมตัวแบตเบิร์ดอะไรก็ไม่พอคือตรงนั้นแหละ
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเนี่ยมาด้วยความแบบ
นะ
ด้วยความคุยกันอยากมาก็มาเลยไม่มีแผนอยู่ในใจมาก็มาเลยไง
<laughs> เมื่อเช้าเราโทรคุยกันแล้วก็ตกลงโอเคมาเลยนะครับ
เย็นนี้คือไม่ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำเลยนะ
อ่า
คนบนดอยก็ไปหามาให้
<laughs>
ค่าใช้จ่ายก็ผมก็อันนี้ไปเพราะคนบนดอยโรงแรมก็ช่วยๆกันไปอะไรเงี้ย แล้วก็พรุ่งนี้ก็คงได้ทำอะไรกินกันสนุกๆอาจจะว่าพรุ่งนี้อาจจะกางเต็นท์นอนสักคืนก็ได้ถ้าสมมติว่ามันไม่เสร็จหรือไม่ก็เอาบรรยากาศนะ
อ๋อ
แต่ถ้ามันหมดเร็วก็ตามนั้นเลย
ครับ
ก็ต้องรอชมครับว่าจะได้มีปลาเปล่า
แต่พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นช็อตเด็ดเพราะว่าน้ำลงเร็วมากครับตอนนี้
ใช่
นะเร็วมาก
เพราะปลาช่อนเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละ
นี่ครับทีมงานเรา อยู่กันสี่คน
ปลาช่อนมันอยู่ในนี้แหละ
นะ
ปลาช่อนมันก็อยู่ในหญ้านี่แหละ
เดี๋ยวถ้าน้ำมันไม่ลงเนี่ยผมยืมเบ็ดเพื่อนให้
ตกก่อนเลย
พี่แน่ตกเบ็ดก่อนเลยล่อเบ็ดก่อน <laughs> นะครับก็ นะครับไลฟ์อัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนเย็นนี้นะครับมาเจอกับพี่แน่นะครับ
ก็จะทุ่มแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะเต็มนะครับตอนนี้ไลฟ์สดให้ดูกันแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
นี่ครับดูครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ให้ทีมงานเฝ้าเครื่องครับพรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้าเรามาจับปลาบ่อนี้กัน นี่ครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวไลฟ์สดสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเสียงเครื่องดังมาก